ก็ต้นกล้วยของเรานะคะแบบเขาออกหน่อเยอะมากเลยค่ะแล้วเราแบบปลูกที่แบบริมรั้วใช่ไหมมันชิดเพื่อนบ้านมากเราก็เลยจะต้องตัดหน่อนี้เออดู ใจใจจะมาฟันหยวกกล้วย เป็นกำลังใจให้ใจใจตัดหยวกกล้วยด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะแต่นี้คือหนักมากค่ะคือกล้วยเขาแบบใช้ประโยชน์ได้แบบทั้งทุกส่วนของแบบที่เขาแบบมีเลยเนาะคืออย่างใบตองคนก็จะไปห่ออาหารเยอะมากนะคะอันนี้เราจะไปให้เพื่อนที่เขาทำแหนมนะเขาก็จะได้ไป
มะม่วงหาว
ห่อแบบแหนมอะไรอย่างที่แบบอยู่ตรงกลางเลยอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบมันสดใหม่แบบนี้มันจะอร่อยมากอ่ะ น้ำแบบฉ่ำมาก และนี่ก็เหงื่อแตกเลยอ่ะและนี่ก็คือหยวกกล้วยนะคะที่เราจะเอาไปทำแกงลาวหยวกกล้วยค่ะนี่ เนาะ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกระโดดไม่ได้นะคะกระโดดไม่ได้ และนี่ก็คือหยวกกล้วยที่เราลอกมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบขาวๆข้างในแบบนี้นะคะเราก็จะมาหั่นเขาค่ะแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะเพื่อไม่ให้เขาดำค่ะ ตำพริกกระเทียมตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะคะซุปกระดูกหมูนะคะเราก็จะใส่ผงปรุงรสสักนิดนึงแล้วก็เครื่องแกงที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะลองมาชิมหยวกกล้วยเฉยๆนะว่าเขาจะรสชาติเป็นยังไงอะ อร่อยนะ มีความแบบหวานนิดๆอะแล้วก็มีความหอมๆคล้ายๆแตงกวาปะมันมีความเหมือนแบบ หอมๆอะหวานๆหอมๆเหมือนสายบัวแต่ว่าเขาหอมไปเยอะเลยเนาะเขาเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆอะคือเขาอร่อยนะแต่ที่แน่ๆคือไฟเบอร์เขาต้องแบบเยอะมากอะ นี่ ก็จะใส่หยวกกล้วยลงไปค่ะ จริงนี่คือเป็นการทำแบบครั้งแรกนะ <laughs> ไม่เคยทานมาก่อนเลยอะ อาจจะเคยทานในเมนูไหนสักอย่างหนึ่งตอนถ่ายรายการแต่ว่าไม่เคยแบบไม่เคยทำทานเลยอะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เราก็จะปิดท้ายนะคะด้วยไม้แบงลักต้นหอมใบมะกรูดแล้วก็พริกโดดเพื่อความสวยงามค่ะ ครั้งแรกนะคะกับการทำเมนูหยวกกล้วยอะ คือแบบมันหอมใบแมงลักมะกรูดอะไรอย่างนี้มากเลยอะ อร่อยนะเพราะว่าเราแกงแบบแกงอีสานเนาะมันก็จะมีความแบบแซ่บมีความแบบเผ็ดแซ่บอยู่แล้วว่าแต่พอหยวกกล้วยอะค่ะพอไปต้มอะเขาจะไม่ได้เหมือนกินกินสดๆเนาะเขาจะไม่ได้มีรสอะไรมากเขาจะแบบนิ่มๆไม่แน่ใจว่าต้มนิ่มไปหรือเปล่าด้วยนะ แต่อร่อยอะ แบบ กรอบนอกนุ่มในก็ซดแล้วสดชื่นเนาะเมนูอย่างเงี้ย ดี วันนี้เราจะมาทำเค้กแอปเปิลช็อกโกแลตและโปรตีนค่ะเอาไปหั่นแล้วก็ต้ม ประมาณนี้เลยไม่ได้ขายเคียงนะ ในไมโครเวฟนะคะ อันนี้จะใช้เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกันเนาะ เพราะว่าที่บ้านมีประมาณนี้ <laughs> ก็ล็อกได้เลย เฮ้ย คือว่า ละลายช็อกโกแลตอะจริงๆเมมมาหลายรอบมากเลยนะ แต่ว่าไปเล่นมือถือ แล้วไปเล่นมือถือ แล้วก็ลืมกดปิด ตอนแรกก็จะคอยดูอะแล้วปรากฏว่า คือแม่ว่าฉันจะแล้วทำไงดีอะ ยืนเฝ้าในการละลายแล้ว ทุกคนต้องระวังนะคะเวลาที่เอาของเข้าไมโครเวฟมันอาจจะแบบระเบิดได้ ช่วงนี้ที่มันที่จำไปอะ อืม และนี่คือส่วนผสมของเราอีก แอปเปิลแบบเราต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ cinnamon เข้าไปเพิ่มความหอมค่ะ ข้าวโอ๊ตค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ โปรตีนช็อกโกแลตลงไปด้วยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เค้กช็อกโกแลตของเราเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นสักคืนหนึ่งค่ะเดี๋ยวนะคะ แอบแช่ freeze เอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้แบบว่าให้มันเซ็ตตัวเร็วขึ้นว้ายเซ็ตได้หรือยังเซ็ตได้หรือยังนี่แล้วเราก็จะแบบว่าขูดแบบ ผิวเลมอนใส่เข้าไปนะคะ เพื่อความหอมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่บ้านเลมอนเยอะจริงค่ะ เราก็จะมาตกแต่งเค้กของเรานะคะ ให้ feel เป็นแบบคริสต์มาสเนาะก็จะตกแต่งด้วยทับทิมแล้วก็ใบไทม์ค่ะ เดี๋ยวนะฉันว่าเราต้องหาก็จะวางใบไทม์นะคะ ให้เหมือนเป็นแบบพวงๆนะโรยทับทิมนะคะ เป็นแบบ สีแดงให้เป็นคริสต์มาสแบบเฉลิมฉลอง เค้กสุขภาพแบบคริสต์มาสนะ ดูสิแอปเปิลช็อกโกแลต น่ารักไหมเอาจริงๆแล้วเขายังไม่ค่อยเซ็ตดีค่ะ แต่ขอข้ามคืนสักหน่อยหนึ่งเนาะเราให้ชิมพวกนี้ค่ะ น่ารักเนอะ